นี่พวกเองดูไว้นี่ การตอกเสาเข็มเข็มเจาะนะเว้ยเขาไม่ได้ใช้ คนตอกนะเว้ยเขาใช้คนขึ้นไปขย่มนะเว้ยนี่
ขยมด้วยคน
เข็มต้นเดียวใช้ถึงสี่สี่คนเลยนี่ขย่มลงไปนี่นี่นี่ลงไปแล้วลงไปแล้วเห็นไหม
เห็นป่ะ ลงแล้วลงแล้ว
เห็นไหมลงไปแล้วนี่ นี่ เป็นไง แล้วก็มันก็จะเข็มมันจะไม่แตกกลางไง
อ่า
มันจะแบบ ลงไปแบบแมนนวลเลย ลงไปจนแบบสุดมันเลยเนี่ยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วสี่คน แล้วก็จะมีคนจับคนหนึ่งอะเป็นจะเป็นไม้ มีคนจับคนหนึ่งก็เริ่มขย่มแล้วนี่เป็นไงน้ำกระจายเป็นไง
ลงลงลง
สุดยอดไหมเล่า นี่ตอก เข็มตอกเว้ยเข็มเจาะใช้มือคนเจาะเลยนะเว้ย
สวัสดีครับผมลุง Tian Palao นะฮะวันนี้ลุงก็จะพาพวก เองมาดูนี่การ เจาะ ตอกเข็มเข็มคือเข็มเจาะมือฮะคือการตอกเข็ม เข็มไออะที่มีความ สูงความยาวประมาณสี่เมตรนี่ฮะเนี่ยเนี่ยนี่ฮะเนี่ยเขาจะเจาะเป็นการเป็นการเจาะนำหลุมก่อนเห็นไหมฮะ นี่ฮะนี่อันนี้เป็นการเจาะเป็นแบบเข็มมือนะเว้ยเป็นเข็มมือที่แบบการเจาะ ซึ่งมันพื้นที่มันแคบมา ถ้าเราจะลงเข็มไมโครพายก็ได้นะไมโครพายนี่มีสูงสุดถึง สิบยี่เกือบยี่สิบเมตรนะถ้าเกิดเราต่อไปต่อต้นนะแต่ว่าอันนี้เป็นเข็มเจาะ ซึ่งขนาดที่เราทำเนี่ย ทำคือจะตั้งจะยกพื้นขึ้นไปเป็นแบบเป็นทาวน์เฮาส์ที่มีขนาดกว้าง สี่เมตร ความยาวความลึกจากหน้าบ้านไปถึงหลังบ้านเนี่ยก็ประมาณสิบห้าเมตรเนี่ย แล้วก็มาแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็ จะจะต่อเติมยกขึ้นเป็นสองชั้นเท่ากันซึ่งด้านด้านหลังเนี่ยปกติมันเป็นเป็นเป็นพื้นที่ซักล่างใช่ไหม เราก็ ต้องเจาะตอกเข็มก่อน ตอกเข็มเนี่ยไหมเนี่ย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  ตอกเข็มก็คือตอนเนี้ยตอนที่ลุงเข้ามาหน้างานเนี่ยก็ตอนนั้นช่างเขาเจาะไปได้ส่วนหนึ่งแล้วฮะแต่ยังไม่เสร็จนะ คือทั้งหมดมันยี่สิบแปดต้น ก็เจาะไปได้สัก ประมาณสักยี่สิบต้นแล้วเขาก็ต้องลงก่อนเพื่อ จะหาพื้นที่ที่จะยืนเจาะใหม่ไงเห็นไหมนี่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  เนี่ยนี่ฮะตรงเนี้ยเป็นที่เองเห็นเนี่ยเป็นแนวแนวคานที่ เราจะทำเนี่ยเนี่ยเนี่ยไหมมันมันแคบเห็นไหมเองเห็นไหมมันแคบ แคบถ้าเกิดใช้เข็มไมโครพายนะมัน มันทำไม่ได้อะมัน มันพื้นที่แคบแล้วก็สะเทือนไปข้างๆบ้านเขาอีกเนี่ยแล้วก็เลยต้องเจาะแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยนี่อันนี้เขานำฮะใช้พลั่ว ใช้พลั่วแบบยาวมีความยาวมากพลั่วพลั่วเขายาวมากเลยเดี๋ยวพวกเองก็เห็นเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยพลั่วเนี่ยยาว ความยาวตั้งสี่เมตรนะเขาเจาะลงไปนำไปก่อน เบื้องต้นนะเนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นไหมเนี่ย เพื่อจะ ลงเนี่ยนี่อันนี้ลงเข็มลงไปต้นหนึ่ง ซึ่งมันมีแรงอัดไงมันก็ลงไม่หมด ลงลงไปได้ระดับหนึ่งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเขาจะ ใช้วิธีการขึ้นขย่มใช้คนขึ้นไปขย่มขย่มลงไปแล้วเพื่อให้ให้ให้ลงแต่เขาไม่นิยมการ ใช้สามเกลอตอกนะเว้ยเพราะถ้าเกิดสามเกลอตอกเนี่ยเข็มตัวต้นต้องตรงตรงกลางต้นเข็มเนี่ยมันจะหัก หรือว่าหัวมันจะแตกมันก็จะชำรุดก็ก็จะไม่มีความแข็งแรงเนี่ยมาแล้วมาแล้วนะนี่ นี่นี่นี่ เนี่ยมันพื้นที่มันแคบมาดูเนี่ยเขาใช้คนแบกนะเว้ยดูดิแม่งโคตรหนักเลยดูดิดูดิดิเดี๋ยวก็พุ่งถ้าไม่มีความชำนาญทำไม่ได้เลยเว้ยดูดิ เดี๋ยวนี้ลงไปวูบลงไปเลยเนี่ยพอเขาเจาะหนำไปแล้วอ่ะเห็นไหม นี่ เอ็งไม่ต้องสงสัยนะทำไมไม่มีเสียงโกงแกงโกงแกงสิ่งเพราะไปเขตก่อสร้างนะเว้ยลุงมาใส่คลิปใส่เสียงใหม่ตอนที่ลุงถ่ายนะเว้ย มัน เสียงดังมากเลยอะมันก็คือฟังเสียงที่ที่ลุงจะอธิบายให้ฟังมันไม่รู้เรื่องลุงเลยมาทำแบบอะแดป ใส่เสียงใหม่เห็นไหมนี่นี่นี่พุ่งลงไปแล้วพุ่งลงไปแล้วพุ่งลงไปแล้วนี่นี่นี่ต้องใช้คนจำนวนเยอะนะเว้ยต้องแบบมีการบล็อกหน้าบล็อกหลังเลยนะนี่นี่ที่เขาถือเขียวๆน่ะเป็นไอ้อะไรวะ นี่เนี่ยที่ลงมือชี้เนี่ย ก็คือไอ้ เป็นหมอนที่ พาดบ่ารองบ่าการแบกเขาอะ ถ้าไม่มีเงี้ยมันก็มันโอ้โหมันเป็นเป็นเป็นแท่งปูนอะเป็นเข็มไออะ ขนาดความฟ้างสัก สิบห้าถึงยี่สิบเซนอะ หน้าฟ้างของของเสาเข็มเนี่ยนะ แล้วก็ ที่ ลุงมาตอกที่ที่เห็นตอกนี้ก็คือมีความสูงอยู่ สี่เมตร สี่เมตรซึ่งก็เพียงพอเพราะว่าเรายกพื้นขึ้นมาหน่อยเดียวเนาะ เนี่ยเนี่ยเขาตอกไปได้ส่วนหนึ่งนะ ยกพื้นมาได้ส่วนเดียวใช่ป่ะ ยกพื้นมาอยู่ด้านบนเนี่ย คือน้ำหนักมันจะรับไม่มากมันจะรับอยู่แต่คานที่ลงชี้เห็นไหมนะคานนั้นอะที่จะลงเยอะตั้งยี่สิบต้นนะตรงนั้นอะลงไปยี่สิบต้น เพื่อจะรับเป็น ฐานตอหม้อแล้วก็อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เข็มลายเข็มลายรับคาน เนี่ยนี่นี่นี่พุ่งลงมาแล้ววูบนี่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 อันนี้เป็นแรงอัดเว้ย พอมันมีแรงอัดอยู่มันมีทั้งน้ำมีอะไรเขาเจาะลงไปแล้วนะแต่ว่าเนี่ยเนี่ยเขาพยายามจะโยกให้ลงก่อนโยกให้ลงก่อนเขาจะไม่มีแบบรุนแรงเลยนะว่าเอาสามเกลอตีหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ เข็มอะหักกลางต้นเหมือนกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยพื้นที่มันแคบเห็นไหม พื้นที่มันแคบเนี่ยเองเวลาเองจะต่อเติมเนี่ยเองคุยกับผู้รับเหมาให้ดีเลยว่าเอ้ย ลงเข็มเนี่ยลงไมโครพายไหมได้ไหมแต่ว่าในส่วนหลังเนี่ยเจ้าของบ้านเขา เขาไม่ยินยอมให้ลงไมโครพายอ่ะนี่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 เขาจะมากดเติมนี่นี่เองมาดูดินี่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 ขึ้นไปแล้วเนี่ย สองคนแล้วนะขึ้นไปสองสามคนแล้วเว้ยสามคนสี่คนเข็มต้นเดียวนะเว้ยเอาห่มลงไปแล้วยมขย่มไปไหมล่ะ ขย่มลงไปนี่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 ขย่มลงไปแล้วย่มลงไปอยู่ในระดับที่ผู้รับเหมาสั่ง เข็มเจาะนี่ผู้รับเหมาสั่ง ลงไปแค่ไหนเขาก็จะลงไปแบบใกล้เคียงหรือว่าลงไปต่ำกว่านั้นแล้วเราผู้รับเหมาไปหาเองให้คนงานไปหานี่ขย่มลงไปเลยเนี่ยเห็นไหมนะนี่นี่นี่ลงไปนี่ไปใช้คนแรงคนนะเว้ย ขย่มนะเว้ย ไม่ใช่ใช้แบบเอาสามเกลอว่าหักหานตีนะเว้ยดูด้วยขึ้นมาอีกแล้วขึ้นเนี่ยเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ขย่มลงมาเนี่ยเห็นเห็นไหมเนี่ยเห็นจ้าๆเลยเนี่ยลงซูมไม่เห็นเลยเนี่ย นี่ นี่ขย่มลงไปนี่นี่ ปรับน้ำกระจายลงไปในระดับที่ เขาตกลงหรือว่าสั่งไว้เนี่ยนะทางเข็มเขาจะจัดการเลยขึ้นขย่ม อันนี้เป็นแบบ เขาเรียกว่าเข็มเจาะหรือว่าเข็มขย่ม เข็มห่มคือการเปิดทางนำแล้วก็เจาะลงไปเนี่ย คือเวลาเราจะต่อเติมเนี่ย ถ้าเป็นพื้นที่กรุงเทพนะเว้ยลุงแนะนำต้องลงเข็มนะเว้ย นี่เนี่ยขึ้นเป็นคนที่สองเนี่ย คนที่สาม คนที่สามหรือคนที่สี่แล้ววะนะ คนที่สี่ขึ้นไปแล้วเนี่ยนี่นี่แล้วก็จะมีคนจับ ไม้อยู่อันหนึ่งคนหนึ่งนี่จับคอยจับแล้วก็คอยมองระยะเนี่ยเนี่ยก็ดูสังเกตดูได้เขาจะจ้องมองอยู่ที่ ตัวเข็มเพื่อให้ได้ระยะที่ผู้รับเหมาเขาสร้างไว้เห็นไหม นี่ นี่ขึ้นนะ สามสามคน คนที่สามไม่พอเว้ยคนที่สี่ขึ้นไปเอ้า ก็ลงละหุยเล่หุยโอ้หุยเล่หุยนี่ไงน้ำกระจายเลยเว้ยนี่เป็นไงวันนี้ลุงเอาแบบ เออเนี่ยในส่วนหน้างานของการต่อเติมแล้วก่อสร้างเนี่ยมาให้พวกพวกเองดูศึกษา แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยเองก็ไป search หาข้อมูลเอานี่ มาถึงพอเสร็จแล้วพอลงเข็มเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะมีส่วนที่ว่ายังเขายังเจาะไม่ครบ เขาก็จะไปยืนตามพาดหัวเข็มแล้วแล้วเขาก็เจาะเห็นไหมเองเห็นพั่วไหมเนี่ย โอ้โหยังใหญ่อะดูดินี่ยังใหญ่แล้วก็ยาวมากเลยพั่ว พั่วเนี่ยเห็นไหม เจาะลงไปลึก สมมติว่าตกลงกันว่าที่ เข็มอยู่สี่เมตร เขาจะเจาะอยู่ประมาณสามเมตรฝ่าๆเจาะไปแบบเหลือพวกเจาะประมาณสามเมตรฝ่าๆหรือว่าลงไปใกล้เคียงอะ แล้วเขาจะเหลือไว้พื้นที่ให้ขย่มลงไป เพื่อให้มันมีแบบแรงอัดหน่อยนะเห็นไหม เนี่ยดูดู เนี่ยเนี่ย อันเนี้ยพอเขาเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นแนว อันเนี้ยอันเนี้ยที่เองเห็นเป็นแนวคานไว้แนวคานมีเข็มทั้งหมดยี่สิบต้นนะตรงเนี้ย แล้วก็มันจะมีดินทับถมไปแล้วทับถมมา อันนี้จะเป็นเรื่องหน้าที่ของ ของลุงและที่จะมาเปิดหน้าเนี่ย อันนี้เป็นเป็นเป็น เป็นตอหม้อด้านหลัง ที่อยู่ติดกับตัวบ้าน ซึ่งหลุมละสี่ต้น หลุมละสี่ต้นสี่ต้นเสร็จแล้ว แล้วก็จะมีลายลายลายอย่างเงี้ย รับเพื่อรับคานรับน้ำหนัก สาเหตุที่ด้านหลังใส่ใส่น้อยฝ่าเพราะไอ้นี่ไง เพราะว่ามันติดกับตัวบ้านแล้วก็ยึดตัวบ้านเนี่ยเนี่ยพอสร้างเสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะเนี้ยมันจะเป็นคานเหมือนบ้านตรงข้ามเนี่ย มันจะเป็นคาน แล้วก็เราก็เทพื้น แล้วก็จะตอนแรก ข้างบนก็จะไปก่อหรืออะไรต่ออะไรก็ มันก็อีกเรื่องหนึ่งไง แต่ว่ามันจะไม่มีรับน้ำหนักมากอะเพราะว่าเขาได้คำนวณมาแล้วไงว่าเข็มขนาดนี้ใช้ได้
คลิปนี้หวังว่าพวกเองจะชอบนะเว้ยเนี่ยลุง
นี่ นี่ นี่อันนี้เป็นแนวคาน
อัดคลิปทับเลย
แล้ว